ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมีส้มตำถั่วนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน ตำถั่วกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ารับประทาน อร่อย แซ่บ แซ่บ อร่อย แซ่บ ไก่นึ่งไก่ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน ตำถั่วกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ารับประทาน แซ่บๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไก่ ปีก ไก่ สะอึกสะอื้น อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน ตำถั่วกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ารับประทาน เห็นไหมคะทุกคนนี่เลยนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราทานข้าวกันนะคะ ก็มีนึ่งไก่จ้า นึ่งไก่ไก่นึ่งนะคะแซ่บๆด้วยกันจ้ะเห็นไหมคะทุกคนนี่เลยนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราทานข้าวกันนะคะ ก็มีนึ่งไก่จ้า นึ่งไก่ไก่นึ่งนะคะแซ่บๆด้วยกันจ้ะ แซ่บ หน่อยว่าแซ่บขนาดไหนนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แซ่บ ไก่ สะอึกสะอื้น ไก่นึ่ง ตับไก่ แซ่บมาก ขอบคุณที่รับชมนะคะ แซ่บๆ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมี ส้มตำถั่วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่เลยนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราทานข้าวกันนะคะ ก็มีนึ่งไก่จ้า นึ่งไก่ไก่นึ่งนะคะแซ่บๆด้วยกันจ้ะไก่นึ่งนึ่งไก่ แซ่บๆ ไก่นึ่งนึ่งไก่ แซ่บๆ อร่อย แซ่บ ไก่นึ่ง ตับไก่ แซ่บมาก อร่อย แซ่บ ไก่ สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะมี ส้มตำถั่วนะคะ ไก่นึ่งนึ่งไก่ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน ตำถั่วกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ารับประทาน อร่อยอร่อยด้วยกันค่ะทุกคน ตำถั่วกรอบๆหอมๆอร่อยอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ น่ารับประทาน